่ะดูนะครับเนิกรายบรีห้องสมุด L I B R A R Y ห้องสมุด Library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  ห้องสมุดสอง Music Room ห้องดนตรี M U S I C R O O M Music Room Hall of d U S I C R W O M Music Room Hall of Day Music Room Hall of Day ม Auditorium หอประชุม A U D I T O R I U M สามออริทอเรียมเประชุม D U ย U ต U D I T O R I U M อ r ออาอทอเรียมหาประชุมออ d i ทอเรียมเาประชุมเ U D I T O R I U M อออทอเรียมอประชมุสมสี่าคาเฟทเรียร้านขายอาหาร C A F C T E R I A Caffeteria ร้านขายอาหาร c c a f e t e r i a ร้านขายอาหาร C A F C T E R I A Caffeteria ร้านขายอาหาร C A F C T E R I A Caffeteria ขออีกรอบนึงครับ c a f e t e r i a ร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่คาเทรอร้านขายอาหารคาเฟ่ทเรียร้านขอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่ทรอ้านขายอาหารคาเฟ่ทิรร้านขอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่ทร้านขายอาหาร ผ้าครับออฟฟิศสำนักงาน O W S I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O W f I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O W f I C E ออฟฟิศสำนักงาน O toilet ห้องน้ำา O I L E T toilet พายเรจห้องน้ำ T O I L E T t o i l e t ห้องน้ำ T O I L E T ห้องน้ำ T O I L E T ห้องน้ำเจเจจิมโรงกีฬา G Y M จิมงกีฬาจิมโรงกีฬา G Y M จิมลองกีฬาจิมโรงกีฬา G Y M จิมงกีฬา 8. Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R O M Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R O o M ห้องกกิจรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R O M Activity Room ห้องกิจกรรม9 Computer Room ห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R O M Computer Room ห้องคอมพิวเตอร์ Computer Room ห้องคอมพิวเตอร์ C O M คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C e R N O M P U T E R R W O M คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์เซฟคลาสรูมห้องเรียน C L A S R W O M คลาสสูมห้องเรียนคลาสรูมห้องเรียน C L A S R W O M คลาสสูมห้องเรียน C L A S

ดัซซิงรูมห้องพยาบาลดัซซิงรูมห้องพยาบาล N U R S I N G R O M ห้องพยาบาลหนึ่งไลบรรีห้องห้องสมุด L I B R A R Y ไลบรารีห้องสมุดหนึ่งไลบรีห้องสมุด L I B R A R Y ไลบรีห้องสมุดหนึ่งไลบรรีห้องสมุด

3าม auditorium หอประชุม a u d i t o r i u m auditorium auditorium หอประชุม auditorium หอประชุม a u d i t o r i u m auditorium หอประชุม auditorium หอประชุม a u d i t o r i สามคาเฟ่ติเรียร้านขายอาหาร C A F S E T E R I A คาเฟ่ติเรียร้านขายอาหารคาเฟ่ติเรียร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่ติเรียร้านขายอาหารคาเฟ่ติเรียร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่ติเรียร้านขายอาหารต่อไปครับ ออฟฟิศสำนักงาน O W F I C E Office สำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O w F I C e O W F e I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O W F I C E ออฟฟิศสำนักงานต่อไปครับ toilet ห้องน้ำ T O I L E T toilet ห้องน้ำ toilet ห้องน้ำ T O I L E T ดห้องน้ำ T O I L E T ลห้องน้ำต่อไปครับจิมลรงอาลงกีฬา g Y ิโลงกีฬาจ Y มโลงกีฬาจ Y ม J ลองกีฬา g Y N J ลงกีฬาต่อไปครับ A C T I V I Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W O m Activity Room ห้องกิจกรรม, ivity room, รรม a c t i v i t y r o o m ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W O m Activity Room ห้องกิจกรรมต่อไปครับคอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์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 รูมห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ใหม่ครับคอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R O ์คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ต่อไปครับ คาสสมห้องเรียน c l a s r o ลาสสิมห้องเรียนคาสสมห้องเรียนคลา s r o ่มห้องเรียนาสสมห้องเรียนต่อไปครับเห้อเอ็นคร์่ r o o มห้องพยาบาล นดิซิงโรมห้องพยาบาลเดินซิงโรมห้องพยาบาล N U R S I N G R O M เดินซิงโรมห้องพยาบาล N U S N U R N U R S I N G R O M เดินซิงโรมห้องพยาบาลหนึ่ง library ห้องสมุด L I B R A R Y Library Hông Samốn. Library Hông Samốn. L I B R A R Y Library Hông Samốn. Library Hông Samốn. L I B R A R Y Library Hông Samốn. 2 Music Room Hông Nhơn Tề. M U -S, S I C R O M -O Music Room Hông Nhơn Tề. Music Room Hông Nhơn Tề. M-U-S-I-C-R-O-O-M มู c ิคร่วมมิวสิกร้องดนตรี o ูสิกร้องดนตรีต่อไปครับ a u d i t o r ี u ยมหอประชุมเอว i ดิโอริยมออเ r ออเดทอรียมหอประชุม a u D i t o r Auditorium อหอประชมุม A M e I T o R I U D I T O R I U อออย์เรียรห้องประชมุะชมนะครับต่อไปครับคาเฟทเรีย uh, โรงอาหาร Ca F E T E R I A ครบคาเฟทเริอาร์ร้านขายอาหาร ร้านขายอาหารขอโทษทีครับาเฟ่ทีเ r ี a ร้านขายอาหาร Cafe ร้านขายอาหารครับผม Cafeteria เร้านขายอาหารเ a ่ท t เ r i ยร้านขายอาหาร Cafeteria ร้านขายอาหาร Cafeteria ร้านขายอาหาร อาฟีตเรียร์อิคคาเรียร้านขายอาหารต่อไปครับออฟฟิศส,สำนักงาน O W S I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศ e, สำนักงาน O W S I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศ e, สำนักงาน O W S I C E ออฟฟิศสำนักงานต่อไปครับพอยแแบบชักโง,งน้ำ T O I L C K E, L e T LED Pilot ห้องน้ำ Pilot ห้องน้ำ POILET Pilot ห้องน้ำ Pilot ห้องน้ำ POILET Pilot ห้องน้ำต่อไปครับเจ็ดจีมลองกีฬา GYM โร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 งกีฬาต่อไปครับอ่า activity room ห้องกิจกรรม A C T I V E T Y R W o, o N Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W o, o N Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W O N Activity Room อกกต่อไปครับ9ครับคอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R W O, room. Room, o M คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R W O M คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์คคอออออมมมพพิิววเเตตรรร์์ูห้ง C O M P U T E R R W O M คอ่านภาษาอังกฤษก่อนสิครับเรียนอังกฤษไปอ่านอะไรก่อนเข้าใหม่ครับคอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R W M คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R W M คอมพิวเตอร์รูมห้อง คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์อ๋อรูมนี่แปลว่าห้องใช่ไหมครับใช่ครับใช่คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R W O N คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ต่อไปครับคลาสรูมห้องเรียน C L A S S C L A W S R W O M เอาใหม่ C L A W S R W O M Custom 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 อย่าไปซูมเลยครับ Custom เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Custom ห้องเรียนเอาใหม่ครับ Custom คลาสซูมคลาสซูมห้องเรียนเอาเลยครับเร็วคลาสซูมห้องเรียนสกอร์ครับ C L A W S R W O M คลาสซูมห้องเรียนคลาสซูมห้องเรียน C L A W S R W O M คลาสซูมห้องเรียนคลาสซูมห้องเรียน C L A W S R W O M คลาสซูมห้องเรียนอ่าต่อไปครับเนื้อซึ่งรูมหอห้องห้องพยาบาล N N U R S I N G R W O N Nursing Room ห้องพยาบาล Nursing Room ห้องพยาบาล N U R S I N G R W O N Nursing Room ห้องพยาบาล Nursing Room ห้องพยาบาล N U R S I N G R W O N Nursing Room ห้องพยาบาลเอาใหม่ครับหนึ่ง ลุี่แปลวาห้องอะไรครับใช่ครับ library ห้องสมุด l i b r a r y library ห้องสมุดหนึ่ง library ห้องสมุด l i b r a r y library ห้องสมุดหนึ่ library ห้องสมุด l i b r a R Y Library ห้องสมุด1 Library ห้องสมุด L I B R A R Y Library ห้องสมุด2 Music Room ห้องดนตรี M U S I C R O M Music Room ห้องดนตรี Music Room ห้องดนตรี M U S I C R O M มิวสรห้องดนตรี M U S I C R O O M Music r ร o m ห้องดนตรีสามออริทอริอมหอประชุม C A U A U B I T O R I U M Auditorium Auditorium หอประชุม Auditorium หอประชุม a u d i t o r i u m ออีประชุมอเรียมหอประชุม a u d i t o r i u m ออสเรียมหอประชุมสครับห้องที่สี่เฟห้องห้องขายอาหาร C A ร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่ทเรียร้านขายอาหารคาเฟ่เทเรียร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่เทเรียร้านขายอาหารคาเฟ่เทเรียร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่เทเรียร้านขายอาหารห้าครับออฟฟิศสำนักงาน O W F I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O W S I C E Office สำนักงาน Office สำนักงาน O W S I C E Office สำนักงานต่อไปครับ et, t o i l e t ห้องน้ำ T O I L E T toilet, et, t o i l e t ห้องน้ำ t o i l e t ห้องน้ำ T O I L E T t o i l e t ห้องน้ำ t o i l e t ห้องน้ำ T O I L E T t o i l e t ต่อไปครับจีมลองออกกับลรงกีฬา GYM จีมลรงกีฬา GYM ลรงกีฬา GYM ลรงกีฬา GYM ีมลรงกีฬาต่อไปครับ Activity Room ห้องออกกำลังกาย A C T I V I T Y R และก็ O M Activity Room ห้องกิจกรรม อ่าขอโทษทีห้องกิจกรรมถูกพระ Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R O M Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม C A C T I V I T Y R O M Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม C A C T I V I T Y R O M S T T R O ห้องกิจกรรม I T T T R O ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R O M S T T R O ห้องกิจกรรมต่อไปครับคอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ C O M P U T E R R O M คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รูมห้องคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเอร์คลาสส์ห้องเรียนคลาสส์ห คลาสอย่าซูมสิครับคลาสซูมคลาสอ่าอ่าอ่านไม่ซักไม่เป็นไรครับคลาสซูมห้องเรียน C L A W S R W O M คลาสซูมห้องเรียนใช้คำพูดนี้ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลาสซูมห้องเรียนอรคลาสซูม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 ห้องเรียนเอาใหม่ครับ C L A W S R W O M คลาสซูม ห้องเรียคลาสชมห้องเรียน C L A W S R W O N classroom ห้องเรียนคลาสชมห้องเรียน C L A W S R W O N classroom ห้องเรียนต่อไปครับอ่า Nurseing room ห้องพยาบาล classroom ห้องเรียนต่อไป Nurseing room ห้องพยาบาล N U R S I N G R W O N n u r s i n g room ห้องพยาบาล nursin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 g room ห้องพยาบาลเดิน library ห้องสมุด l i b r a r y l i uh. l i b r a r y Library ห <home>, ้องสมุด Library ห้องสมุด L I B R A R Y Library ห <home>, ้องสมุด Library ห้องสมุด L I B R A R Y Library ห้องสมุดต่อไปครับ Music Room ห้องดนตรี M U S I C R O, o M Music Room ห้องดนตรี Music Room ห้องดนตรี M U S I C R O M music room ห้องดนตรี music room ห้องดนตรี M, e m U uh S I C R แ O n music room ห้องดนตรีต่อไปครับสาม h ที่สามประชุม auditorium หอประชุม A U D I T O R I U M auditorium หอประชุม auditorium หอประชุม A U D I T O R, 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 r. I U M Auditorium หอประชุม Auditorium หอประชุม <c oughs> oh oh A U D e I T o R I U R I U M เอาใหม่เอาใหม่ครับ Auditorium หอประชุม A U D I T O R I U M Auditorium หอป Auditorium หอประชุม A U D I T O R I U M Auditorium อประชมุมออ i ิทอรี่หอประชมุม A U D I T O R I U M อ่ออออานใหม่ครับคุณยี่หุ่นออริทอรีมหอประชมุม A U D I T O R I U M ออริทอรี่หอประชมุ ium, ะชม A U D I T O R I U M ออิทรี่ หอประชุม auditorium หอประชุม a u d i t o r i u m auditorium หอประชุมอะต่อไปครับ cafeteria ร้านที่ร้านขายอาหาร c a f e t e r i a cafeteria ร้านขายอาหาร cafeteria ร้านขายอาหาร c a f e t e r i a cafeteria ร้านขายอาหารคาเฟ่ทิเรียร้านขายอาหาร C A F E T E R I A คาเฟ่ทิเรียร้านขายอาหารอ่าต่อไปครับอ่าออฟฟิศสำนักงาน O W F I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O W F I C E ออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศสำนักงาน O W F I C E ออฟฟิศสำนักงาน ต่อไปครับ toilet ห้องน้ำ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 ต่อไปครับจิมโรกกีฬา G Y M g y รองกีฬา Gym รองกีฬา G Y M g y รองกีฬา Gym รองกีฬา G Y M g y รองกีฬาอ่าต่อไปครับ Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W O N Activity Room Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y A C T I V I T Y R O o m ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W O M Activity Room ห้องกิจกรรม Activity Room ห้องกิจกรรม A C T I V I T Y R W O M Activity Room ห้องกิจกรรมอ่าต่อไปครับ Computer Room ห้องคอมพิวเตอร์ C-O-M-P-U-T-E-R-R-O-N คอมพิวเตอร์ร่วมคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ร่มห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ร่มห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์รมห้องคอมพิวเตอร์ต่อไปเสร็ครับพัดซูมห้องเรียน L A W S R W O M Classroom ห้องเรียน Classroom ห้องเรียน C L A W S R W O M Classroom ห้องเรียน Classroom ห้องเรียน C L A W S R W O M Classroom ห้องเรียนต่อไปครับ Nursing Room ห้องพยาบาล N U R S I N G R O M Nursing Room ห้องพยาบาล nursing room ห้องพยาบาล nursing room ห้องพยาบาล nursing room ห้องพยาบาล